มี เอฟ ซี มาฟ้องจอนนี่นะครับทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องราวในบ้านกกอกนะครับเออ ตอนแรกผมก็ ผมก็ไม่ได้พูดนะแต่ผมก็ก็เคยได้ยินอยู่นะครับแล้วก็เคยได้ฟังเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของอ่าสองพี่น้องที่เขา ฟ้องร้องกันที่เขาทะเลาะกันนะครับเออ ก็ คือ คือผมพูดนี่คือผมไม่ได้ไปโจมตีอะไรเขานะแต่เอาเป็นว่าคือแบบแค่แบบเล่าเรื่องราวที่แบบมันมันเคยเกิดขึ้นเป็นย้อนคำพูดของเขาแล้วกันนะครับทั้งคนพี่สาวแล้วก็น้องชาย นะครับที่ เพิ่งจบคดีกันไปนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อแล้วกันเพราะว่า เขาก็บอกว่าศาลเนี่ยไม่ให้เอาเรื่องของเขามาพูดว่าอย่างนั้น แต่ว่าเราก็พูดเป็นข้อคิดแล้วกันเนาะเป็นข้อคิดแบบไม่เอ่ยชื่อ นะครับ เอ่อ คือทำนองว่าที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยนะครับก็ ทำคอนเทนต์ในลักษณะแบบว่า ด่ากันแซะกันอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ด่ากันบ้างแซะกันบ้างแฉกันบ้างแฉกันเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องภายในครอบครัวนั่นแหละนะครับผมซึ่ง เอฟ ซี ก็ชอบนะครับชอบติดตาม เ, เรื่องแบบนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะก็แล้วแต่ความชอบแต่ว่า คือประเด็นมันก็คือว่าตอนที่พูดนะครับผมยกตัวอย่างไปฝั่งของทาง คนที่เป็นพี่สาวแล้วกัน นะครับ เออก็พูดทำนองว่าเนี่ยเอาให้ติดคุกเลยอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับผมแบบพูดแบบ พูดแบบเหมือนเอาจริงเอาจังมากเหมือนจะเอาจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ย เออเหมือนจะไม่จบง่ายๆนะครับผมเหมือนจะไม่ยอมกันอะไรอย่างเงี้ย พูดไปก็ขายของไปพูดไป เอฟ ซี สนับสนุนไปอะไรอย่างเงี้ย เอฟ ซี ก็เชื่อใช่ไหมล่ะเชื่อก็เออช่วยสนับสนุนซื้อของหรือ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคือพอใจอ่ะในในการที่แบบคนที่เป็นพี่สาวเนี่ย ด่าหรือว่าสู้กับทางน้องชายเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมก็นะไม่คือแบบแล้วมันแล้วแต่ความชอบแต่ความหมายว่า บทสุดท้ายแล้วคือมันมีบทเรียนนะมันมีบทเรียนก็คือว่า ครั้งก่อนๆก็ก็แบบนี้แหละนะครับผมเออเหมือนจะเอาจริงเอาจังไหมที่บอกว่าจะฟ้องอะไรหกเจ็ดคน ยุคนั้นอ่ะยุคที่หลายๆช่องยัง ยังยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับช่องสายฟาดหลายๆช่องอ่ะยังอยู่ยังด่าช่วยใช่ไหมครับตอนนี้เขาก็หนีกันไปหมดแล้ว นะมันก็เหลือกันไม่กี่ช่อง อันนี้ย้อนให้ฟังว่าแต่สุดท้ายแล้วก็ คือไม่เอา นะครับแต่ก็ไม่รู้หรอกว่า เอฟ ซี นี่เขาช่วยไปเท่าไหร่อะไรยังไงผมก็ไม่ได้ทราบนะครับแต่ว่าเท่าที่รู้มาก็มีคนช่วยเยอะพอสมควร นะเออคือละครเรื่องนี้ไม่จบง่ายเพราะว่า เอฟ ซี เนี่ยคือต้องยอมรับว่าเราเราเรานะคือรวมผมด้วยคือเราเราติดตามกันมาเนี่ยมันมันนานเกินนะครับผม นี่เข้าปีที่หกแล้ว นะนี่เข้าปีที่หกแล้วนะครับ อืม ซึ่งแบบ แน่นอนแหละว่าคือมันติดแล้วอ่ะพูดง่ายๆคือเราติดแล้วเราเสพติดกับเรื่องนี้แล้ว นะครับบางทีเราดูมันก็สนุกดีมันมันดีมันสะใจดีหมายความว่ายังไงคือเราเราสมมติว่าเราเกลียดช่องนี้ใช่ปะล่ะเออมีช่องนี้ด่าเฮ้ยเราก็พอใจแล้วถูกไหมครับเออเราก็อยากส่งสติ๊กเกอร์ให้เราก็อยากจะเชียร์อะไรอย่างเงี้ยเออ นี่แหละ ในทางกลับกันทีนี้ไอ ช่องที่เป็นน้องเนี่ยนะครับก็ ก็เล่นกลับนะครับผมทุกดอก นะครับ คือต่างคนต่างเล่นกันนั่นแหละนะครับผมต่างคนต่างฟาดกัน แต่สุดท้ายแล้วคือที่ทำกันอยู่นั้นก็เพียงแค่ว่า ให้ เอฟ ซี นี่ได้สนับสนุน นะครับได้โอนเงินช่วยเหลืออ่าได้ซื้อของ อะไรอย่างเงี้ยอ่าได้ขายของก็ว่ากันไป นะครับ ย้ำนะครับว่าผมพูด ไม่ได้โจมตีนะ พูดเรื่องราวที่เขานำเสนอเองเขาเป็นคนนำเสนอขึ้นมา เอาแหละมาวันนี้เนี่ยนะครับผมเขาก็บอกว่าจบแล้วมันจบแล้วแต่เขาไม่ขอพูดเรื่องในศาลจริงๆอ่ะเรื่องในศาลผมมองว่ามันควรที่จะเอามาพูดเพื่อที่จะให้ข้อคิดกับสังคมว่าเออนี่การด่ากันเนี่ยมันไม่ดีนะมันเป็นแบบนี้นะเอามาเตือนคนเหมือนกับที่ผมไปแชร์ภาพตัดต่อใช่ไหมครับแล้วโดนศาลตัดสินเนี่ยนะครับ ผมก็เอามาบอกเห็นไหมคดีไหนที่เกิดขึ้นกับผมผมบอกหมดเลยเห็นไหมครับ ฉะนั้นแล้วเราไม่มีอะไรต้องปกปิด คือถ้าเราไปปกปิดเนี่ยคือเหมือนว่าปกปิดความผิดเราหรือว่าแค่ไม่อยากให้ เอฟ ซี รู้ความจริงบางอย่าง นะครับว่า บางคนก็มองว่าเออเขาอัวกันหรือเปล่า อ่าเขารู้กันหรือเปล่า มันเป็นแค่คอนเทนต์ไหม อะไรอย่างเงี้ยคือสังคมจะไม่ได้มองแบบนั้นถ้าเรา พูดทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเออเนี่ยผมออกมาพูดใน เอฟ ซี เข้าใจนะผมไม่ได้เอาออกมาพูดนะอะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันมันไม่แฟร์กับ เอฟ ซี ที่ติดตามเลย มันไม่แฟร์เลยผมเข้าใจนะว่า เอฟ ซี ที่เชียร์ทางฝั่ง น้าเนี่ยนะครับผม ก็ เอ่อเป็น เอฟ ซี ทางฝ่าย เอฟ ซี พอตอ นะครับอ่าเขาก็แน่นอนเขาเกลียดอ่าเขาเกลียดอ่าคนที่เป็นพี่สาวใช่ปะล่ะเขาก็แบบ เอออยากจะสนับสนุนให้ด่าให้ด่าอะไรอย่างเงี้ยให้แฉให้อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมล่ะ เออเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นแล้ว ถ้าขาดตัวละครนี้ไปเนี่ยผมว่ามันมันก็จะเงียบแล้วทีนี้ แต่แน่นอนแหละเอาแหละทุกคนก็สามารถทำคอนเทนต์ตัวเองได้นะแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับว่า คอนเทนต์ดราม่าเออดราม่าที่แบบด่ากันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะดูเยอะกว่า สังเกตดูว่าเวลามันมีประเด็นดราม่าไหมยอดวิวก็จะสูงแต่ถ้าเกิดว่าเออไปถ่ายวัวถ่ายม้าถ่ายแมว <laughs> คนไม่ดูเห็นไหมหรือไปทำบุญคนก็ไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยมันมาแทบทุกช่องนะเป็นปกติของผมก็เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแล้ว คนก็ยังยังเสพเรื่องราวแบบนี้อยู่นะครับผม เออ ก็ ถ้าเราแบบว่าไม่ไปว่าเออเอามาเลยเดี๋ยวพี่ช่วยอย่างนั้นโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีแบบนั้นมันก็ติดตามได้สบายๆชิวๆก็ดูที่ครอบครัวนี้เขาจะจบลงยังไงกันเขาจะเป็นยังไงกันท้ายที่สุดแล้วเขาจะจับมือกันกินข้าวด้วยกันในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนี้มันก็ยังเออยังด่ากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเมื่อในเมื่อมันมีการขึ้นศาลกันแล้วเนี่ยนะครับ เออก็ก็น่าจะจบแหละนะน่าจะจบ อืมอาจจะมีแซะนิดแซะหน่อยก็ไม่เป็นไรไม่ถึงขั้นกับว่าไปด่าทอหรือใส่ร้ายกันอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เออ เราเราเราดูนะผมผมผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นบทเรียนสังคมเราก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะ มันอะไรยังไงแน่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมไปอ่านคอมเมนต์ก็มันมีหลายๆคอมเมนต์นะ อ่าไปไปคอมเมนต์ของในช่องอ่าน้าแป้งโอ้ย ไม่แน่จริงนี่ว่าพูดมาตั้งเยอะสุดท้ายแล้วก็ ลงแบบนี้ นะเออเดี๋ยวว่าไปแล้วผมไปขอไปอ่านดูสักหน่อยดีวะเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงก่อน เดี๋ยวผมขอปิดเสียงแป๊บนึง ปิดเสียงหน่อยอันนี้ผมจะเข้าไปดูที่ โปรไฟล์เลยแล้วกัน นะครับ ที่เขาไลฟ์สด เมื่อวาน ตอนนี้ก็เปลี่ยนคอนเทนต์แล้วนะเปลี่ยนคอนเทนต์มาให้กำลังใจ ลุงป้าแทนทีนี้ครับผมเลิกเลิกเลิกอาจจะเลิกด่าเลิกด่าจริงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ว่า แต่คิดว่าก็ ก็คง ก็คงต้องเลิกอ่ะในเมื่อศาลท่านสั่งแล้วอ่ะเนาะใช่ไหมล่ะเราจะไปฝืนมันก็ มันก็กระไรอยู่แต่ว่าหลายคนก็ไปให้กำลังใจ เอฟ ซี คือ เอฟ ซี คือเขาเป็นคนที่แบบโลกสวยแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมผมไม่มี เอฟ ซี แบบนี้บ้างวะ อันนี้ผมแซวเล่นเฉยๆนะคือที่ผมมีณตอนนี้ที่คนติดตามผมชื่นชอบผมนี่เขาก็มองว่าเออจอห์นนี่มันพูดตรงไปตรงมานะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใส่ใส่ใส่สีตีไข่หรือไปใส่ร้ายป้ายสีหรือไปด่าใครอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่าคนที่ไม่ชอบก็อาจจะมองว่าเออผมไม่ได้ไปอวยฝั่งนี้อะไรไหมผมไม่ได้อวยฝั่งแม่ผมไม่ได้อวยฝั่ง ป้าอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยมัน อันนี้ยกตัวอย่างนะว่าเราไม่ได้อวยคนหนึ่งคนใดอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ว่ากันไป บางคนก็บอกว่าทำดีแล้วนะครับดูทุกคืนทุกวันเลย ว่าอย่างนั้นอืม เรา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 ไม่ได้บ้าอย่าไปบ้าตามเขาแต่เขาน่ะบ้าว่าอย่างนั้นอันนี้คือเป็นเป็น เอฟ ซี คอมเมนต์นะ หมายความว่าพี่กับน้องอ่ะเออพี่สาวน่ะบ้าแต่น้องไม่ได้บ้าว่าอย่างนั้น อันนี้ผมไม่ได้ว่านะแต่คอมเมนต์มันบอกอย่างนั้นนะครับผมเออก็เลยอธิบายให้ฟังเดี๋ยวหาว่าผมเป็นไปด่าคนนั้นไม่ใช่ นะครับเพราะผมไม่ได้ไปเข้าข้างใครนะครับ นี่ โอ้ก็แรงคือคนที่เชียร์เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอฟ ซี ลุงป้านั่นแหละที่เขาไปเชียร์นะ อืมนี่ นะเลือดเลือดข้นกว่าน้ำ ไม่เกินจริง นี่ก็มีคนไปเม้นนะครับอืมทำไมคิดแบบนั้นล่ะคะ มีคนไปถามว่าทำไมคิดแบบนั้นล่ะคะเอ้า ก็ ก็เขาไม่เอาคำตัดสินของศาลนะครับผมถูกปะล่ะ เออเขาก็ไปเปรียบเทียบเปรียบเปรยว่าเออเลือดข้นกว่าน้ำอะไรก็ว่ากันไป นะครับยังไงก็คนในครอบครัวเดียวกันนะนะ อืม นะครับ เออเอาก็ ดูกันไปนะครับผมดูแบบสนุกสนุกนะถ้าดูแล้วแบบไม่ไป ไม่ไปออกค่าทนายให้เขาไม่ไปจ่ายอันนั้นอันนี้ให้เขาน่ะมันก็ชิลนะครับผมเออไม่ต้องไปซีเรียส อันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะผมไม่ได้ มีอคติหรือว่าชอบใครอะไรทั้งสิ้นนะครับผมอืมไม่ไม่ไม่มีผมไม่มีความรู้สึกนั้นเพียงแค่ว่าเออผมเอามาเล่าให้ข้อคิดเฉยๆนะครับว่า ผมก็แค่อยากให้คนที่แบบที่กำลังเชียร์อยู่นะมีสตินิดนึงว่า สุดท้ายแล้วมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับผมเออเขาไม่เอาเป็นเอาตายหรอกไอ้คนเชียร์ก็โอ้คิดว่าเขาจะเอากันติดคุกติดตารางนะครับผมเออ มัน ไม่มีหรอกนะครับอย่างที่บอกสิ่งสำคัญว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นควรที่จะมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟัง แล้วก็ให้ข้อคิดกับสังคม นะครับว่าสิ่งที่ผิดพลาดไปหรือสิ่งที่ทำไปนั้นน่ะมันเพราะอะไรเออแล้วก็ ตกลงอะไรกันยังไงนะครับผมนึกออกไหมมันต้องให้สังคมรับรู้สิแต่นี่ปกปิดเลย แสดงว่าอยากจะทำคอนเทนต์ต่ออะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่ต้องบอกงี้นะเออส่วนผมผมไปได้ทุกเรื่องนะครับเรามีความสามารถในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้แบบว่า มา ทำเรื่องหนึ่งเรื่องใด ของผมผมก็ไปเรื่อยๆนะอืม ฉะนั้นแล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกโซเชียล นะครับย้ำนะครับเราไม่ไปด่าไม่ไปใส่ร้ายเขาก็พอ นะครับฉะนั้นแล้วก็คิดพิจารณาเอาแล้วกัน นะครับในช่วงนี้ก็ประเด็นดราม่าก็คงจะเหลือน้อยแล้วแหละนะเหลือจะไม่กี่ช่องก็อาจจะด่ากับช่องต่างประเทศ ไอ้พยงพยานอะไรนะเขาก็อาจจะเล่นคอนเทนต์ด่ากับคนนั้นแทน เพราะมันเหลืออยู่มันเหลืออยู่ช่องเดียวนี่นะครับหลักๆส่วนอีกช่องนึงนะครับผม ช่องใหม่ชลวันนี่เขาก็ เขาก็เล่นไม่กี่คนไม่กี่กลุ่มนะรู้สึกว่าจะเล่นทางฝั่ง ฝั่งแม่นี่แหละนะครับผมเป็นเป็นหลัก นะครับผมนะเอาก็ว่ากันไป นะโอเคครับทุกท่านคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ